สบายดีทุกคน มื้อนี้เนาะ อ่า อ้นก็สิพามาเบิ่งไชน่าทาวน์เนาะ หรือว่าซังเจียงในประเทศลาวนะพี่น้อง ก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคนจีนเนาะ แล้วก็เป็นแหล่งที่ค้าขาย แล้วก็มีสินค้านำเข้าจากประเทศจีนนี่หลายที่สุดในประเทศลาวนะพี่น้อง เครื่องที่มาจากประเทศจีนเนาะ เพิ่นก็จะเอามาลงอยู่บ่อนนี้เนาะ ก็คือว่าที่นี่ก็จะเป็นตลาดเนาะ อยู่ลาวก็จะเอิ้นว่าตลาดชั่งจๅงเนาะพี่น้อง ตลาดชั่งจๅงก็จะอยู่ทางถนนเต้สองนะพี่น้อง ที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบินวัดไตนะพี่น้อง ขี่มาจากประตูไซมาก็ประมาณสิบห้านาทีนะพี่น้อง อันนี้เนาะบ่าวอ้นก็ขี่รถจักรพาออนทัวร์ก่อนเนาะ อันนี้อยู่นี่ก็จะมีเครื่องหลายอย่างเนาะ ว่าจะเป็นเครื่องใช้ของสอย ก็จะมีประเภทเสื้อผ้าแหน่ แล้วก็ประเภทของเล่นต่างๆ แล้วก็จะมีอาหารเนาะ มีอาหารเป็นเมนูจีน มีอาหารลาวเนาะ เนาะ อันนี้เนาะโซนทางซ้ายมือก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้านะพี่น้อง ราคาส่งก็มีหลายหลากหลายแบรนด์เนาะ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดที่เฮ็ดเกี่ยวกับการขายเครื่องหรือเปิดร้านเนาะ ถ้าอยากได้เครื่องราคาถูกก็แนะนำมาเอาอยู่ซังเจียงนะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายแม่แม่ค้าออนไลน์อยู่ในประเทศลาวก็เพิ่นก็จะมาเอาอยู่อั่นซังเจียงนี่ล่ะ เพราะว่าอยู่นี่ก็จะมีครบ มีครบเบิดเลยบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนาะ เป็นเครื่องใช้ของสอยต่างๆ มีแบบของเด็กน้อย มีผู้ใหญ่ มีวัยรุ่น มีวัยชรา มีหมดนะพี่น้อง รู้สึกว่าหลายแรงนะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นกำลังสิสร้างใหม่เนาะพี่น้อง อยู่ทางขวามือนี่ ก็น่าจะสร้างเป็นตึกที่ไว้ขายเครื่องต่างๆพี่น้อง นี่บ่าวอ้นก็สิพาเลาะตัวเมืองไชน่าทาวน์เนาะ เมืองจีนเลยพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ก็จะมีคนจีนหลาย แล้วอันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจีนพี่น้อง นี่รถก็สามารถขี่เข้ามาได้เลยได้ เข้ามาฮอดในตลาดนี้เนาะ ตลาดนี้ก็เคยถูกไฟไหม้เทื่อหนึ่งละ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ฟื้นฟูแล้วพี่น้อง
นี่ทุกคนมาซังเจียงต้องมากินน้ำปั่นอยู่นี่เนาะน้ำปั่นอยู่นี่แซ่บแหมปั่นมากไม้เนาะปั่นผลไม้ต่างๆ
จะลงให้ก็แล้วกันเด้อเรื่องเสียงเพลงเซราโนก็แล้วกันเนาะบางท่านอาจสิได้ฟังกับเสียงเพลงนี้จาก
เกิดพี่น้อง นี่เนาะ เริ่มต้นกันสิบแปดพันพี่น้อง
ศิริพร
เอาปั้นกีวี กีวีโยเกิร์ต เอาปั้นกีวี นั่นล่ะ นี่พี่น้อง แล้วเราก็รอท่าจักหน่อยเนาะ ก็ขวดละ ตัวที่เราสั่งไปก็กีวีโยเกิร์ตเนาะก็ ถืออยู่ยี่สิบห้าพันยี่สิบห้าพันกีบถ้าเป็นเงินบาทก็อยู่ถืออยู่อ่า ห้าสิบ ห้าสิบบาทพี่น้อง โอเครอท่าจักหน่อย นี่อยู่นี่ก็มีร้านขายกินสุกเนาะ ขาย ปิ้งต่างๆขายตับพี่น้อง นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้มาละกีวี ปั่นคนโยเกิร์ต ห้าสิบบาท นี่ ชิมมันพี่น้อง โอ้แซ่บ ชื่นใจกันนะ แซ่บ โอเคเนาะอ่าทุกคนเดี๋ยว อ้นสิพาทุกคนไปเลาะ เลาะในห้างอยู่ชังเจียงนะพี่น้องเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดอยู่อยู่นี่ละ นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์ต่างๆเนาะอยู่ซังเจียง มีทั้ง Oppo Redmi หลายอย่างเลยพี่น้องอะลอกอะไรแบตตลอกแบตเตอรี่สำรอง มีเบิดหน่อยเนาะ ร้านนี้ก็จะเป็นอะไหล่โทรศัพท์ ที่มาจากจีนโดยเฉพาะนะ นี่พี่น้อง ทางฝั่งนู้นเนาะก็เป็น เป็นร้าน ขาย เครื่องทั่วไปพี่น้อง นี่ เอา อ้นสิพาไปย่างในห้างไปเบิ่งในห้างกันอยู่ซังเจียงนี่มันมีหยังนะพี่น้อง นี่เป็นเสื้อผ้าเด็กน้อย ชุดนอนต่างๆพี่น้อง นี่ โอ้เข้ามาแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนี่ นี่ ขายเครื่องเฮือนต่างๆชั้นลุ่ม เป็นกระเป๋ากระเป๋านะ จะเลาะแต่ละโซนนะพี่น้อง นี่ อันนี้เนาะเป็นห้างมันจะมีอยู่ สามชั้นนะพี่น้องสามชั้น แต่ละชั้นก็จะขายเครื่องบ่คือกันนะพี่น้อง อย่างเช่นชั้นนี้ก็เป็น กระเป๋าเนาะกระเป๋าเดินทางกระเป๋าสะพายต่างๆใส่อกใส่เอว มีหมดเนาะ มันจะมีรถ รถมันจะเป็นรถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้า อืม เครื่องทั่วไปชั้นชั้นลุ่มเนาะ ตกใจทั่วไปใส่สอยทั่วไปพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นชั้นสองพี่น้อง นี่ขี่บันไดเลื่อน ว้าวบันไดเลื่อนพี่น้อง โดยที่บ่ต้องย่างเนาะขี่บันไดเลื่อนขึ้นไป วิว เราจะขึ้นไปที่ชั้นสองพี่น้อง ว่าว่าชั้นสองนี้มีขายหยังแน่เนาะ ส่วนหลายนี่ก็จะเป็นภาษาจีนหมดแล้วที่อั่นเขาเจ้าใช้เกี่ยวกับตัวหนังสือต่างๆเนาะภาษาลาวบ่ค่อยมี หลักๆจะเป็นภาษาจีน
แล้วมันยังมีหน้ามาเว้านำข่อยได้ว่าเอ้า
อ๋อ
อีบีมัน อันนั้นช่วงนี้อีบีน่ะบ่บ่ลงน้ำมันแฮง
โซนนี้ก็เป็น ร้านขายคำเนาะพี่เนาะ ว่าโอนก็อยากได้อยู่ได้แต่ว่าราคาทองคำช่วงนี้ก็แพงเกิน บาทหนึ่งก็สามหมื่นปลายนะพี่น้องอยู่ลาวนี่ สิบแปดล้านเนาะ สิบแปดล้านกีบ ร้านคำเจวเวลรี่ต่างๆเนาะ อืม อืมอันนี้ก็เป็นกระเป๋าพี่เนาะ กระเป๋า กระเป๋าที่มาจากเหรียญจากจีนนะ เป็นกระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์กีฬาก็จะมีนะอยู่นี่ นี่คือกัน พาทัวร์เลยนะพาทัวร์พาเลาะ
五万还差不多六万。
นี่พี่น้อง เสื้อผ้า บนชั้น สามกันเลย ชั้นสามขึ้นบันไดเลื่อนไปเนาะ สามชั้นอยู่ มีบันไดเลื่อนแล้วก็มีลิฟต์ทำอะไรอยู่นี่ นี่พี่น้อง อ๋อ เสื้อผ้า ส่วนหลายเป็นเสื้อผ้าหลายประเภทเกิบพี่น้อง เสื้อ ต่างๆ แบรนด์ซาลอกซาร่ามีหมด เสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายมีหมด ขายเกิบก็มีเนาะ
เจ้า คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอ้นแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง